ยกมาไหมนี่ครับตีช็อตทีมซูชิครับ นี่เปลี่ยนท่าใหม่ครับเนมโอ้ยตีตีออดเข้าวงมา ยกมาลูก นี่ตีเปลี่ยน โอ้โห เนม ยกมาโอ้โหระยะกี่เมตรก็โดนหมดครับเนมติดอยู่ครับ เนมยกมาโอ้ยสามโดนสามครับไม่ได้ฟุกนะครับ ทุกวันครับปรับทุกวันก็เลยดีครับ
ร้อยโดนโดน
เจ๊ โดนนี่ครับมือตีตีได้หมดครับไปป้นหรือเปล่าอยู่ตรงไหนครูล็อกไว้อย่างดีนะครับ นี่ครับ
เล่นไหม
ไปขึ้นเล่นอายุไม่เกินสิบหกครับแทนแล้วกัน นี่ฮอต ยกมานี่ครับโอ้ยติดสนิท
คัดเหมือนตอนนั้นอาทิตย์เลย
ฮอตคัดเหลี่ยมได้ไหมโอ้ยคัดลูกตัวเอง <laughs> ฮอต ตีลูกตัวเอง นี่ลูกนี้ ยก เอาลูกตัวเอง <laughs> เนม ยกมาไม่โอ้เต็มเหล็กครับ
ลูกล่างติด
ยกขึ้นมาโหติดด้วยครับ ฮอตตีติดครับสามแต้มครับถ้าหัวท้ายแต่ถ้าข้างเล่นได้หมด
สวยเข้า
เอาเข้าเกมไหม เป็นไงบ้างหลวงพ่อทอง
แล้วไหนบอกไม่ไม่มา
ปืมยกมา
ตอแหล
โอ้ย อืม ยก อืมตีติดแล้วไม่สกิดระยะห่างจากแก่นประมาณหกถึงสิบเมตรครับ นี่ครับตีโดน
กลัวกลัวกลัวเราชนะไง
เฮ้ยกลัวเราแพ้
นี่ครับโอ้โหตีรับสามผู้ โอ้นี่ครับโอ้โห เออ
ขยับขยับดู
เยี่ยมเปลี่ยน นี่ครับปื้มตีติด
ขอเชิญ
ยกมา
กรรมการผู้ตัดสินจากชมรม
นี่ครับเต็มเหล็กเอา เชิญยกมานี่ครับโอ้โหลูกนี้สกูม้วน ยกมานี่ครับตีรับสองแต้มอ่ะ โอ้โห เนบอืมไม่ใช่ต้องตี เล่นเปตองมาต้องเยอะแล้ว สวย เป็นหกเมตรนะครับจากลูกใกล้ก่อนจากลูกง่ายไปยาก ตีเปลี่ยน อืมควรที่
เรียกชื่อเพื่อนดีๆไม่ได้ไง
กับใครอ่ะ
อ่ะเปลี่ยนใหม่นี่แตกยากอยู่ครับเขาทำลูกมาดี นี่ครับ มืดมากอืม ขอตีลูกบนออกก่อน โอ้ตีติดสี่เลยเหรอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะนะครับเป็นกับโอ้โหขอตีลูกนี้ อืมตีลูกนี้ โอ้ย นี่ครับตีติดรับสอง โอ้ยลูกนี้โอเคฮอตโอ้ยติดรับสามลูกช็อตนี้เตรียมตัวไปแข่งไหน open ครับ ฮอตนี่ครับตีติด เกม โอ้ ผมขอไปสมัครได้ไหมสมัครเรียนผมเหรอนี่ครับเก้าข้างสนามครับพักผ่อนครับลุงชลีขอเล่นเก้าเอาไหมนี่ครับช็อตนี้เล่นอยู่กี่บาทก็ประมาณ ทัวร์ S ทัวร์ M มีหมดเลยครับ สถิติเลยนี่ครับยกข้ามได้ด้วย บอลกับเปตองคุณเลือกอะไรนี่ครับเก้าโอ้โหสวยฟีฟ่าครับลุงชลี ยกไหลมาตีลูกตัวเอง ตีเลยเหรอลุงชลีนี่ครับโอ้โห สวย เยี่ยม แปดทีมครับ สวย เยี่ยม คอสเอาติดเลย สวย โอ้โหเต็มเต็มครับ เนมลูกตัวเองออกทั้งหมดเลยครับดึงตึงมาเลยลอยๆสวยนี่ครับอืม
ไม่ใช่วันหน้า
คอสยกขึ้นมาลูกนี้เอาช็อตออก ขอตั้งสมาธิใหม่ยกมา อืมเปลี่ยน ฮอตนี่ครับตีออก ปัง นี่ครับติดด้วยโอ้โหมันบอกว่า
มันไม่มาเรียนตั้งสองสามวันแล้ว
พัก โอ้โหเอาหนึ่งแต้ม ปังนี่ครับโอ้โห เนมตีผิดลูกแน่ใจเหรอ ยังไม่แน่ใจครับตอนแรกว่า ตอนแรกข่าวล่าสุดว่า โค้ชไม่พอด้วยครับ นี่ครับเนมตีผิดลูก ฮอตนี่ครับชอบมากครับ ชินี่ครับลายตรงดีครับติดด้วยหูเอ็มแบ็กครับข้ามรุ่นครับ ชิลายตรงนี่ครับมาใหม่ครับเอ็มแบ็กครับ
ยกต่ำเลยลูกตัวเอง
นี่ครับโอ้โหลูกนี้ติด โอ้นี่ครับตีติดครับแกนออกอยู่แล้วครับ ปังนี่ครับชิ เริ่มแม่น
อะไรนะ
แข่งไปต่อ
เปโด โอ้
โอ้ยเยอะ
สวยนี่ครับปื้ม นี่ครับปื้มโอ้ยตีสามโดนสาม ปื้มนี่ครับตีติดนะครับปื้ม
นี่พรุ่งนี้ผมเจอวันหนึ่งดิ
นี่ครับตีเปลี่ยนนะครับปูปื้ม
บอกของไข่นี่
ยกมา นี่ครับตีจะเปิดทางเลยลูกบนได้
ปังขอตีครับ โอ้ยน้องคอสตีติดครับ
หมดแล้ว
สวยงามครับน้องคอสลูกนี้สิบบาทสิบบาท มาสองแก้วเดี๋ยวขึ้นให้บนห้อง
เก้า ยกมานี่ครับตี ปื้มสวยโอ้โหติด เตรียมของยัง นี่ครับเก้าตีตัดแต้มเลยเลยครับลูกนี้ ปื้มนี่ครับเต็มเลยครับติดด้วยครับริมเส้นคือบ่อน้ำมันของปื้มครับ ปื้มลอยมานี่ครับสกรูถอย ฟ้านี่ครับตีสกิดออกได้สองแต้มดูครับ ฟ้าไล่ตรงดีครับโอ้โหกี่แต้มเก้าตรงนี้ ยกลอยมาโอ้โหเต็มเลยครับ ฟอร์มาดากัสก้าเหรอปื้มนี่ครับตีออกอย่างเดียวครับติดด้วยโอเคครับซ้อมอีกทีหลังเปิดเทอมฟ้าสวยครับโอ้ฟ้า ปื้มสวนคืนนี่ครับตีติดกอดแกนเลยปื้ม ก้าวสวนเลยครับใส่คาคืนไหมยี่ห้อแล้วแต่ก่อนใช้ วาย สองพันครับตอนเล่นใหม่ๆ เอ้าลูกนี้ ลูกนี้ครูอะไรไหมไม่ได้อะไรครับ
ตีลูกดำลูกเอง
นี่ครับปื้มกี่แต้ม
ไม่โดนลูกเลย ไอ้พูดอย่างนี้
เก้า ยกมานี่ครับโอ้โหช็อตแกนอีกแล้ว
ปัง
เอ้าโดนลูกตัวเองปื้ม ปื้มตัดสินใจตีออกตัดแต้มเลยปื้ม
แต่มีข้อแลกเปลี่ยนนะมีข้อแลกเปลี่ยน
มีคอยแลกเปลี่ยนอะไรเนาะเอ้า รู้จักโค้ชโต่ยไหมไม่เออไม่รู้จักเลยครับ นี่ครับตีติด สวยนี่ครับเต็มเหล็กออกมาเอามาเรียนด้วยกัน นี่ครับชี้โอ้โห ยังไม่เลิกยังครับ โอ้โหปื้มสวนคือห่างไม่วางครับ ก้าวยกมานี่ครับตีรับครับ ชี้นี่ครับตีติดหมดเลย
ได้ยี่สิบแต้ม
อืม เก้าอย่างเงี้ยครับ นี่ครับตีติดเก้า
เน้นผลเน้นผล
เก้าโอ้โหตีสามโดนสามร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมือตีครับปื้ม ยกมานี่ครับเต็มเหล็กติดด้วยครับ เก้ายกมานี่ครับตีติดด้วย
เนาไม่ได้ทำพี่เกณฑ์น้ำมูใส่
ปื้ม นี่ครับโอ้ลูกนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับตีติดขึ้นเฉพาะเยาวชนเหรอผมก็เลยบอกว่า เหมือน นั้นเราเวลาเรียนก็เรียนปกติครับเรียนอังกฤษเรียนกับครูต่างชาติอย่างนี้ครับ
สวยพี่สวย
ปื้มนี่ครับเต็มเหล็กปื้ม
ตรง สวยสามแต้ม
ดูถัง ไปไว้กับผมก็ได้เอามาไว้ตรงนี้เลย
นี่ยังเล่นไม่จบเลย
พี่แต้มบอกว่าอยากไปแต่แม่ไม่ให้ไป
ซ้อมอย่างนี้ทุกวัน
จะแบบ
สวย
สวย
ก็ซ้อมอย่างนี้ปกติ
ที่ไหนตอนนี้เล่นอยู่ที่โรงเรียนครับ
นั่นแหละสวย